สมาคมศิษย์เก่าบางพระ ร่วมกับ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออกบางพระ ขอเชิญคณาจารย์ แขกผู้มีเกียรติ และเหล่าพี่น้องศิษย์เก่าบางพระทุกท่าน ร่วมงาน คืนสู่เหย้า หกสิบเจ็ด ปีบางพระ กำหนดการจัดงานในวันเสาร์ที่ เจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออกบางพระ จังหวัดชลบุรี
ของเราชาววิทยาลัยเกษตรกรรมบางพระ หมายมุ่งมานะอดทนทุกคนจากกลาง หลักมันศึกษาวิชาเกษตรกรรม หวังเพื่อหนุนนำให้ชาติไทยได้เจริญ ทั้งพื้นดินทุกอณูที่เราร่ำเรียน
กราบเรียนท่านอธิการบดีมหาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออก วิทยาเขตบางพระชลบุรี ท่านรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์ ฤกษ์ชัย ฟู่ประทีปสิริ คณบดีทั้งหกคณะ คณะเกษตรศาสตร์และทรัพยากรธรรมชาติ คณะสัตวแพทยศาสตร์ คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี สถาบันเทคโนโลยีการบินและอวกาศ สำนักวิชา วิศวกรรมศาสตร์และ นวัตกรรม คณาจารย์อาวุโส บุคลากร และสมาชิกบางพระ ทุกๆท่านครับ ผมดอกเตอร์สายันหงสา นายกสมาคมศิษย์เก่าบางพระ กรรมการบริหารสมาคมศิษย์เก่าบางพระ ที่ปรึกษาสมาคมศิษย์เก่าบางพระ มีความยินดีและ เรียนเชิญร่วมงานครบรอบบางพระ หกสิบเจ็ด ปี ที่ทาง สมาคมศิษย์เก่าบางพระจัดขึ้น ในวันเสาร์ที่ เจ็ด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ ทางสมาคมใคร่ขอความร่วมมือจากประธานรุ่น ประธานบางพระ ภาคต่างๆ ผู้นำรุ่น แกนนำรุ่น ผู้ประสานงานรุ่น และสมาชิกบางพระที่อยู่กระจายทั้งภายในประเทศและนอกประเทศครับ มาร่วมแสดง พลังความรักความสามัคคี มาร่วมพลังกันจัดงานคืนสู่เหย้า Homecoming Day อันยิ่งใหญ่ ให้กับสถาบันที่เรารักและเคารพบูชา สืบต่อกันมาจากรุ่นสู่รุ่น ณ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออก วิทยาเขตบางพระชลบุรี โดย งานจะเริ่มตั้งแต่ แปดโมงถึง ยี่สิบสามนาฬิกานะครับ รายละเอียดเดี๋ยวท่านอุปนายกสมาคม เลขาสมาคม จะนำเสนอใน โอกาสต่อไปครับ สุดท้ายนี้สมาคมศิษย์เก่าบางพระหวังว่าจะได้รับความเมตตาและอนุเคราะห์จากทุกท่าน ดังได้กล่าวข้างต้น ทางสมาคมศิษย์เก่าบางพระ หวังว่าจะได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดี จาก ทุกๆท่านที่ดังได้กล่าวมาในเบื้องต้นครับ ทางคณะ สมาคมศิษย์เก่าบางพระขอขอบพระคุณ ท่านอธิการบดี ที่ เอื้อเฟื้อสถานที่ ที่ให้สมาคมศิษย์เก่าบางพระจัดงานครบรอบบางพระ หกสิบเจ็ด ปีมาณที่นี้ด้วย ครับ ขอบพระคุณมากครับในนามของศิษย์เก่าสมาคม บางพระครับ
สวัสดีครับ ผมรองศาสตราจารย์ประพฤติพรหมสมบูรณ์ อุปนายกสมาคมศิษย์เก่าบางพระ ในโอกาสที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออก เขตพื้นที่บางพระหรือเกษตรบางพระ ย่างเข้าสู่ปีที่ หกสิบเจ็ด เพื่อเป็นการเฉลิมฉลองปีแห่งมงคลนี้ สมาคมศิษย์เก่าบางพระ ร่วมกับมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออก ร่วมกันจัดงานคืนสู่เหย้า บางพระครบรอบ หกสิบเจ็ด ปี โดยมีวัตถุประสงค์ หก ประการคือ หนึ่ง เพื่อการประชาสัมพันธ์ภาพลักษณ์ ชื่อเสียง หกสิบเจ็ด ปีบางพระ แห่งมทรตะวันออก ตำบลบางพระ อำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรี สอง เพื่อจัดกิจกรรมพบปะสังสรรค์ของศิษย์เก่าทุกรุ่น ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหนึ่ง จนถึงปัจจุบัน รำลึกบางพระ ตักกศิลามรดกทางการศึกษาแห่งภาคตะวันออก สาม เพื่อแสดงมุทิตาจิตต่อคณาจารย์และบรรพชนบางพระที่ร่วมกันพัฒนาสถาบันจากรุ่นสู่รุ่น สี่ เพื่อยกย่องและเชิดชูเกียรติแก่ศิษย์เก่าและศิษย์ปัจจุบันที่มีผลงานและกิจกรรมดีเด่น ห้า เพื่อระดมทุนจากศิษย์เก่า มอบเป็นทุนการศึกษาให้แก่ศิษย์ปัจจุบัน ที่มีความประพฤติดีกิจกรรมดี และ หก เพื่อสร้างความสามัคคี เป็นหนึ่งเดียว บางพระ พี่น้องเพื่อนพ้องต้องรักกัน ผมถือโอกาสนี้ขอเชิญชวนลูกบางพระทุกรุ่น ทุกคณะ ทุกสาขาวิชา ทุกหลักสูตร มาร่วมกันรำลึกและตอกย้ำความสามัคคี เกียรติก้องเชิดชูสถาบัน และความเป็นลูกบางพระของพวกเรา กลับมาคืนถิ่น มาคารวะ ครูอาจารย์ ในวันเสาร์ที่ เจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไป เขาสุวรรณหงส์ยังคงตั้งตระหง่าน อ่างเก็บน้ำบางพระยังคงฉ่ำชุ่มเย็น รอการคืนถิ่นของลูกบางพระทุกคน ขอเชิญชวนนะครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมนายวัฒนะเนียมงาม เลขาสมาคมศิษย์เก่าบางพระ ผมขออนุญาตชี้แจงกำหนดการงานครบรอบบางพระ หกสิบเจ็ด ปี ในวันเสาร์ที่ เจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กำหนดการแรกนะครับ จะเริ่มตั้งแต่ เก้าโมงเช้าจนถึง เก้าโมงครึ่ง จะมีพิธีบวงสรวงสักการะพระพิรุณ เก้าโมงห้าสิบ ถึง สิบโมง จะมีพิธีบวงสรวงสักการะศาลเจ้าพ่อดำ สิบโมงถึงเที่ยง ทางสมาคมศิษย์เก่า จะมีวาระพิเศษ คือเลือกตั้งว่าที่สมาคมนายกสมาคมคนใหม่ นายกสมาคมศิษย์เก่าบางพระคนที่สิบ หลังจากนั้นนะครับ เวลา สิบเจ็ดนาฬิกานะครับ ช่วงเย็นเราจะมีลงทะเบียน งานครบรอบบางพระ หกสิบเจ็ด ปี ณ ข้างสนามฟุตบอล มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออก วิทยาเขตบางพระ เป็นสถานที่จัดงาน สิบเก้านาฬิกาตรง จะมีพิธีเปิด สิบเก้านาฬิกาตรง ถึงถึง สิบเก้า สิบนาที ประธานอำนวยการจะกล่าววัตถุประสงค์การจัดงานบนเวทีแห่งนี้นะครับ พร้อมด้วยกรรมการสมาคมที่ปรึกษาสมาคม สิบเก้านาฬิกายี่สิบนาที ประธานจัดงานกล่าวขอบคุณแขกผู้มีเกียรติ และก็สมาชิกศิษย์เก่า คณาจารย์อาวุโส และก็แขก วี ไอ พี ที่ร่วมงานครบรอบบางพระ หกสิบเจ็ด ปี ในการนี้จะมีการมอบธงนายกับนายกสมาคมคนใหม่คนที่สิบ ที่เลือกตั้งเมื่อตอน สิบโมงเช้าถึงเที่ยงบนเวทีนี้อย่างนี้ด้วย พิธีการต่อไปหลังจากที่ท่านนายกกล่าวขอบคุณแล้ว จะมีการรำแสดงโชว์นะครับ ประมาณ ห้า นาทีนะครับ เสร็จแล้วจะมอบของที่ระลึกให้กับผู้ทำการแสดงโชว์ หลังจากนั้น สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบเก้านาฬิกาสี่สิบนาที จะมีพิธีมอบทุนการศึกษาให้กับรุ่นน้อง หก คณะ คณะละสองทุน ทุนละ ห้าพัน เป็นวงเงินทั้งหมด หกหมื่น บาท จากรายการนี้จะมีรายการต่อไปคือ สิบเก้านาฬิกาสี่สิบนาที จะเป็นการมอบโล่ศิษย์เก่าดีเด่น ที่ทำคุณประโยชน์ให้กับสถาบัน และก็สมาคมศิษย์เก่าบางพระ โดยจะผ่านคณะกรรมการกลั่นกรอง ท่านนายกสมาคมจะเป็นผู้ประกาศแต่งตั้ง ในวาระต่อไป ยี่สิบนาฬิกานะครับ จะ เป็นฟรีคอนเสิร์ตดนตรีต่ายอรไทยจากบริษัทแกรมมี่นะครับ จะเล่นจนถึง ยี่สิบสองนาฬิกานะครับ ส่วน ยี่สิบสองนาฬิกาถึง ยี่สิบสามนาฬิกา จะเป็นวงดนตรีของวงแคราย เป็นวงดนตรีวงดังจากภาคกลางเล่นนะครับ จนถึง ยี่สิบสามนาฬิกา ปิดงาน ผมขออนุญาตเรียนนำเสนอ แต่สมาชิกบางพระทุกท่าน ขออนุญาตกราบเรียนเชิญพี่น้องบางพระ มาร่วมพลัง ดังเช่นที่ท่านนายก ท่านอุปนายกได้นำเสนอ ไปณที่นี้ ขอกล่าวขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ
บางพระแห่งนี้พ้องเราน้องพี่เกษตรกรทุกคนจำมัน ดินแดนแคว้นสัมพันธ์ทุกสุขด้วยกันนานมา บางพระสถานเหมือนดังวิมานที่เราฝังตรึงชีวา ดังบุญหนุนน้อมพาให้ได้ศึกษาร่วมแห่งเดียวกัน อ่างน้ำบางพระจำชุ่มเย็นเหมือนเช่นจิตใจเราชื่นสัมพันธ์ สุวรรณหงส์เขาไพรตั้งมันเปรียบดังหัวใจเรามันไม่หวั่นไหว